ถึงจะได้กุศล อย่างในสมัยพุทธเจ้าเนี่ย ในอดีต พุทธเจ้าเรามีมาเนี่ยมาถึงมีถึงมายี่สิบแปดพระองค์แล้ว อันนี้พูดถึงในสมัยพุทธเจ้าในอดีต ซึ่งชื่อว่า พระนามว่าสมเด็จ พระกัสสปะพุทธเจ้าความว่ามีเศรษฐีอยู่สี่คน ที่เคยเกิดเป็นเทวดาและเป็นมนุษย์ เวียนเกิดสลับปรับเปลี่ยนไป มีรูปงามปัญญาดีมียศมีบริวารมีวิมานสีทอง ดั่งสีของจีวร ที่อาศัยสุขสบายเป็นก็เรียกเป็นสัปปายะ มีภาษามคธ โยมอาจจะคุ้นบ้าง เศรษฐีทั้งสี่เนี่ย นะมีชื่อว่าอะไรมีชื่อว่าชติละเศรษฐีเมนทกะเศรษฐี โชติกะเศรษฐี และปุณณเศรษฐี เนี่ยเศรษฐีทั้งสี่คนเนี่ยได้ทอดกฐินเนี่ยสม่ำเสมอเลย มันทำบุญกุศลนะไม่ขาดสาย พร้อมทั้งสิกขาธรรมเจริญศีลภาวนา คือฟังธรรมพุทธองค์แล้วก็สิกขาธรรมเติมแต่ธรรมะ เมื่อมาเกิดในสมัยของสมเด็จ พระพุทธเจ้าเราเนี่ยสมเด็จพระสมณโคดมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเศรษฐีก็ได้มาฟังธรรมต่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เห็นนะ ว่าคนที่มาเกิดในยุคพุทธองค์เนี่ยบำเพ็ญบุญกุศลมามากมายเลยทำถูกต้องตามพระธรรมวินัยนั่นเอง ถ้าโยมอยากเป็นอย่างเศรษฐีอยากมี อยากจะมีกุศลมากๆเนี่ยก็ต้องทำตามนั่นเอง ทุกคนเนี่ยทำตามมาไม่มีข้อยกเว้นว่าจะต้องเอ่อปรับเปลี่ยนอะไรเหมือนที่ยุคในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือถ้าเราทำตามพระองค์เราก็จะมาเจอคำสอนพระองค์อีก บุคคลอื่นๆเนี่ยนอกจากทอดกฐินแล้วเนี่ยท่านเศรษฐีก็ได้เคยปฏิบัติ อย่างเนี้ยสม่ำเสมอมา อย่างท่านชฎิลเศรษฐีเนี่ยก็ชอบทำบุญด้วยการสละทรัพย์มากมาย ท่านเมนทกะเศรษฐีก็ทำถนนถวายวัดให้ความสะดวกแก่สงฆ์ บุญมีอย่างหลายอย่างเนี่ยโยมสามารถทำได้ไม่ว่า ไม่อยากแค่แค่เสียสละทรัพย์อย่างเดียว สร้างถนนก็ได้คือให้ความสะดวกกับสงฆ์ โยมถวายถนนเนี่ย ก็ใช้ได้ทั้งสงฆ์ใช้ได้ทั้งคนที่มาทำบุญเห็นนะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ใช้ได้ยาวนานเลย โชติกะเศรษฐีก็ชอบสร้างวัด ส่วนปุณณเศรษฐีเนี่ยชอบปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงากับบริเวณอาราม ต้นไม้ก็ มีประโยชน์ ให้ความอบอุ่นให้ความร่มเย็น มีนิทานโบราณเนี่ยอันนี้เรื่องนี้สนุกที่ว่าที่พันเตเคยพูดว่ากฐิน กฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองกฐินบริสุทธิ์อันนี้ ถ้าคนคนโบราณโบราณเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยเพราะคนไทยชอบเจ้าบทเจ้ากรจะมี ของจองเพื่อให้จำง่าย มีกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองกฐินบริสุทธิ์ เป็นคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวกันเป็นปรำปราแล้วท่านนายกนิทานมาเล่าว่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ย มีสมบัติมากมายเลย มีเงินถึงแปดสิบโกฏ แปดสิบโกฏเท่าเท่าไหร่ โกฏหนึ่งก็สิบล้าน แปดสิบโกฏก็แปดร้อยล้านแปดร้อยล้านสมัยก่อนนะโยม ไม่ใช่ ไม่ใช่สมัยนี้ร้อยล้านแปดร้อยล้านสมัยก่อนนี่รวยมากๆจะทอดกฐินเนี่ยขณะถวายกฐินเนี่ย ได้ประกาศเชิญเทวดา สมัยก่อนคนมีบุญเนี่ยจะทำบุญอะไรเนี่ยเทวดาพวกพวกพวกเทพพรหมเทวาเนี่ยก็ยังมีมากมาย ที่ไม่ว่าจะเป็นอากาศเทวาภูมิเทวดา อันนี้จะเป็นภูมิที่อยู่ใกล้กับมนุษย์ก็คืออยู่ชั้นจาตุมมหาราชิกานั่นเอง ภูมิเทวดาเนี่ยให้มาอนุโมทนากฐิน ของเขาด้วย วันนั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาอนุโมทนากฐิน พอมาจวนจะถึงวัดเนี่ยก็มีต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง บังเอิญมีบุรุษผู้หนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นั้นได้ยินเสียงเทวดาจรเนี่ยเทวดาจรก็คือเอ่อที่เป็นเทวดาจรมาแล้วก็มาชวนเทวดาเจ้าถิ่นที่ว่ากล่าวชวนลุกเทวดาที่อยู่ที่ต้นไทรเนี่ย ให้ไปอนุโมทนากฐินของมหาเศรษฐีที่จะทอดเนี่ย แต่ลุกเทวดาที่ใต้ต้นไทรเนี่ยบอกว่าให้เทวดาจรน่ะไปก่อนเถอะ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรให้กลับมาเล่าให้ฟังด้วย ปรากฏว่าเทวดาจรเนี่ยก็ไปไปที่กองกฐิน ที่เขากำลังทอดอยู่กฐินกองที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเทวดาไปอนุโมทนาเนี่ยปรากฏว่า เจ้าของกฐินและคณะศรัทธาเนี่ย แจกสุรายาเมามีผู้มาร่วมงานมากมายเนี่ยส่งเสียงอึกทึกคึกโครม มองเห็นภาพสมัย สมัยก่อนคล้ายๆสมัยนี้เหมือนกันนะ กินสุรายาเมากันส่งเสียงร้องเพลงกัน ไม่เกิดความสงบสงัดเลย ไม่ปฏิบัติตามธรรม พอถวายกฐินอนุโมทนากฐินแล้วเทวดาจรกลับมาบอกบุรุษผู้นั้นบอก ยังยังคงอยู่คอยฟังข่าวจากเทวดาจร ลุกเทวดาก็ถามว่า กฐินของมหาเศรษฐีเป็นอย่างไรบ้าง เทวดาจรกล่าวว่าเป็นกฐินบูดอ่ะทำไมจึงบูดล่ะ เพราะว่ามีการดื่มเหล้าเมายาเออกระเลิกเฮฮาโกลาหล ไม่มีความสงบเลย ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเลย แล้วเทวดาก็จากไป บุรุษผู้นั้นนำเรื่องนี้ไปกล่าวเล่าให้เศรษฐีฟังเศรษฐีก็เสียใจว่า ตั้งใจจะทำกฐินใหม่ครั้งหนึ่ง พอกฐินพอไปถึงก็ทำกฐินกองที่สอง คราวนี้ในงานกฐินก็ไม่มีเหล้าไม่มียามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าครั้งแรกมันกฐินมันบูดไปแล้ว แต่มีการฆ่าวัวฆ่าควาย ฆ่าหมูฆ่าไก่ กันอย่างใหญ่โตเลยเพื่อเลี้ยงดูผู้มาร่วมงานให้อิ่มหนำสำราญ โดยไม่คิดว่าการกระทำนั้นเป็นบาปเป็นกรรม เมื่อถึงคราวทอดกฐินเนี่ยเศรษฐีก็ให้รางวัลบุรุษคนนั้นไป ให้ไปคอยดักฟังว่าเทวดาท่านจะกล่าวยังไงถึงงานกฐินครั้งนี้ว่าอย่างไรบ้าง บุรุษผู้นั้นก็ไปคอยดักฟังที่ต้นไทรต้นเก่า เมื่อถึงเวลาประกาศให้เทวดาไปอนุโมทนาลุกเทวดาก็ไม่ไปอีก แต่ขอให้เทวดาจรเนี่ย ให้ท่านไปก่อนและกลับมาเล่าให้ฟังว่ากฐินนี้เป็นยังไง เทวดาจรไปไปที่กองกฐินกองที่สองบอกว่า กฐินเนี่ยเป็นกฐินเน่าแล้วล่ะ เทวดาที่อยู่ที่ลูกเทวดาที่อยู่เจ้าถิ่นเนี่ยที่อยู่ที่ต้นไม้ ก็บอกว่าทำไมล่ะ ก็มันมีเพราะว่ามีการฆ่าสัตว์ มามาเลี้ยงคนมากมายเลย บุรุษผู้ดักฟังเนี่ยก็กลับไปเล่าให้เศรษฐีฟังว่า มันเป็นอย่างนี้เรื่องราวเป็นอย่างนี้ว่ากฐินกองที่สองเนี่ยเป็นกฐินเน่าไปแล้ว เศรษฐีก็เสียใจอีก ไม่เป็นไรจะแก้ตัวก็จะทำกฐินอีกกองหนึ่ง เนื่องจากจะไม่พ้นเขตของกฐินการ เศรษฐีก็ไปตั้งกองกฐินกองที่สามอีก เศรษฐีก็รีบรีบด่วนเลยจับทำไปตั้งกองกฐินเนื่องจากกลัวไม่ทัน กาลทานนี่เอง คราวนี้เกิด เกิดอารมณ์โทสะดูด่าว่ากล่าวกันกันในทาสกรรมกร เนื่องจากกลัวไม่ทันนั่นเองเกิดโทสะโกรธกันด่ากันว่ากันไอ้นี่ก็ไม่ ไม่ทันไอ้นี่ก็ไม่ดีไม่ครบไม่ถ้วนพอถึงเวลาทอดกฐินเนี่ยแม้จะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีสุรายาเมา แต่มีเสียง เครียดดุด่ากันว่าว่าต่อว่ากัน แล้วเศรษฐีก็ไป บอกอ่าให้รางวัลบุรุษเนี่ยไปดักคอยดักฟังว่าเทวดาสองสององค์เนี่ยจะว่ายังไงจะอนุโมทนากฐินยังไง พอไปพูดเกี่ยวกับตนอย่างไรบ้างว่าที่ทำบุญกฐินกองที่สามนี่เป็นยังไงบ้างเทวดาจร ก็มาชวนลูกเทวดาให้ที่ต้นไทรเนี่ยออกให้ไปอีกว่าท่านจะไปอนุโมทนาบุญกุศลกุศลของกฐินกองที่สามไหม เทวดาลูกเทวดาที่อยู่เจ้าถิ่นก็บอกให้ท่านไปไปก่อนเถอะไปไปดูที่กองกฐินแล้วก็ค่อยกลับมาบอก แล้วก็ถึงจะอนุโมทนา พอเทวดาจรไปไปที่กฐินกองนี้ก็สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่พอไปถึงก็เกิดเห็นคนทะเลาะเบาะแว้งกันคนดุด่าว่ากล่าวกัน คือไม่มีการฆ่าสัตว์ไม่มีการกินสุรายาเมาแต่ว่ามีการที่ว่ามีโทสะต่อกัน พอเทวดาจรกลับมาที่เทวดาที่ลุกเทวดา ก็มาบอกว่ากฐินนี้เศร้าหมองแล้วท่าน เพราะอะไรเพราะมีแต่คน ไม่มีไม่มีความสุขเลยมีแต่เครียดโกรธกันโทสะใส่กัน พอจิตจิตใจเศรษฐีก็เศร้าอีกว่าเป็นเจ้าภาพกฐินไม่บริสุทธิ์เลย เศร้าหมองกันด้วยความโกรธนั่นเอง ก็เลยตั้งใจว่าเอ่อยังไงจะทำกฐินอีกกองหนึ่งครั้งกองสุดท้ายเลยกฐินครั้งนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว ไม่มีบริสุทธิ์เลยทั้งสามครั้งก็เลยตั้งกฐินกองที่สี่ขึ้นมา เศรษฐีก็คิดว่าจะทำไงก็คราวนี้กองที่สี่ก็ตั้งใจเลยเพราะเจอปัญหาทั้งสามครั้งมาแล้ว เศรษฐีจะกระทำความดีก็มีอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใสคราวนี้ไม่โกรธแล้วไม่นำสุรายาเมามาเกี่ยวข้องไม่มีการฆ่าสัตว์พอถึงเวลาทอดกฐินก็ เชิญประกาศได้เทวดาเนี่ย มาอนุโมทนา คราวนี้เทวดาจรเนี่ยกลับไปเล่าให้ลุกเทวดาฟังเลยว่า คราวนี้เขาเรียกกฐินบริสุทธิ์แล้วแหละท่าน บุรุษผู้นั้นก็กลับมาเล่าให้เศรษฐีฟังว่าบุรุษที่ไปไปฟังเทวดาเขาอนุโมทนากันสองรูปเลยก็เลยบอกว่าเศรษฐีเนี่ยดีใจมากเลยมีความสุข ได้อานิสงส์ของการทำกฐิน คราวนี้สมบูรณ์แบบแล้ว สมปรารถนาทุกประการเลย นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับอานิสงส์กฐิน เพราะในสมัยครั้งศาสนาของพระเจ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ย พระพุทธเจ้ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีบุรุษ ยากจนเข็ญใจเนี่ยไร้ที่พึ่งชาวเมืองพาราณสีเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งชื่อว่านายติณบาล อาศัยอยู่กับเศรษฐีผู้มั่งคั่งเลยมั่งคั่งขนาดไหนก็คือมีทรัพย์นับได้แปดสิบโกฏนะ ระดับเศรษฐีนี่อย่างน้อยต้องแปดสิบโกฏเลย แปดร้อยล้านนะ แปดร้อยล้านที่อย่าบอกอย่าเทียบกับแปดร้อยล้านในยุคนี้นะแปดร้อยล้านสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้กี่เท่ากับยุคนี้ อย่างนายติลบาลนี่ก็คือเป็นคนรับใช้ เป็นคนยากจนเข็ญใจรับใช้อยู่ในบ้านของเศรษฐีเนี่ยโดยยอมตนเนี่ยเป็นคนรับใช้รักษาไร่หญ้าของเศรษฐี เพื่อแลกกับอาหารที่หลับนอน เขาก็มีความคิดว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันยากจนเช่นนี้ ไม่มีเงินไม่มีทอง ไม่เคยจะทำบุญอะไรได้เลยสงสัยว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เคยทำบุญแต่ในชาติปางก่อนเองมันถึงเกิดมาในยากจน เห็นไหมอดีตชาติเนี่ยมันมีผลกับ ชาติอนาคต ชาติปัจจุบันนี้ก็บอกแล้วว่ามันเป็นยังไงถ้าเรารู้จากอดีตนั่นเอง มาชาตินี้จึงตกอยู่ในฐานะที่เป็นคนรับใช้คนอื่นไร้ญาติขาดมิตรไม่มีสมบัติติดตัวแม้แต่น้อย เมื่อคิดได้อย่างนี้เขาจึง แบ่งอาหารที่เศรษฐีให้เนี่ยออกเป็นวันละสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถวายพระภิกษุที่มาเที่ยวบิณฑบาต อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้สำหรับตนไว้บริโภค ด้วยเดชกุศลผลบุญนั้นน่ะท่านเศรษฐีก็เกิดความสงสารนะเออจึงเพิ่มอาหารให้อีก เพิ่มให้อีกสองส่วน เขาก็แบ่งอาหารนั้นออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งถวายพระภิกษุ ส่วนที่สองเนี่ยแจกทานคนยากจน ส่วนที่สามเนี่ยเอาไว้บริโภคเอง เขาทำเช่นนี้เป็นเวลายาวนานเลย ต่อมาในวันออกพรรษาเนี่ยเหล่าชนผู้มีศรัทธาในศาสนาก็ต่างพากันมาทำบุญกฐินเป็นการใหญ่ แม้ท่านเศรษฐีนี่ก็เตรียมการจะถวายกฐิน จึงประกาศให้ ให้กับประชาชนที่มีความเลื่อมใสเนี่ย ว่ากฐินทานเนี้ยจะเป็นทานประเสริฐนะ ท่านก็ไปถามเข้าไปถามเศรษฐีว่ากฐินทานเนี่ยมีอานิสงส์อย่างไรเศรษฐีก็ตอบว่า กฐินทานเนี่ยมีอานิสงส์มาก สมเด็จพระบรมศาสดาเนี่ยตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ นายติณบาลนะได้ยินอย่างนั้นเกิดความโสมนัสมากปลาบปลื้มเป็นมากว่า อืมจึงพูดกับเศรษฐีว่ากับผมเนี่ย มีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานครั้งนี้ด้วย ท่านจะเริ่มงานเมื่อใดล่ะ เศรษฐีก็ตอบว่า เอ่อเราจะเริ่มงานเนี่ยเมื่อครบเจ็ดวันนับจากวันนี้ไป นายติณบาลได้ฟังก็ดีใจยิ่งนักว่า เขามีความศรัทธานะยินดี เต็มใจที่จะร่วมบุญ กฐินนี้ด้วย แต่ตนเองเนี่ยมีความยากจนมาก ไม่มีเงินทองข้าวของเครื่องใช้จะอนุโมทนากับเศรษฐีได้เลย จะมีก็แต่ผ้าผืนเดียวเนี่ยที่นุ่งอยู่เนี่ย คิดไปคิดมาในสุดก็ตัดสินใจได้ ว่ามันโอกาสมันที่จะทำบุญนี่มีน้อยและครั้งครั้งนี้ก็เป็นบุญใหญ่ด้วยยิ่งเศรษฐีบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยสรรเสริญทานอันนี้มากว่าเป็นทานอันประเสริฐในสุดก็ตัดสินใจเลยว่าเปลื้องผ้าที่นุ่งเนี่ย ที่นุ่งอยู่ไปซักฟอกให้สะอาดและเอาใบไม้เนี่ยมาเย็บแทนผ้า แล้วก็เอามาเป็นผ้านุ่ง พอเย็บเอาเอาใบไม้มาเย็บเป็นผ้าเสร็จก็เอาผ้าที่ตัวเองซัก สะอาดแล้วเนี่ยไปเล่ขายตามตลาด ชาวตลาดพากันหัวเราะลั่นเลยว่าเห็นคนนุ่งนุ่งเขาเรียกนุ่งผ้าใบไม้ แล้วก็เอามาเล่ขายผ้าผ้าที่นุ่งอยู่นายติตบาลก็ประกาศว่าท่านทั้งหลายหยุดก่อนอย่าหัวเราะข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าถึงจะยากจน ไม่มีผ้าจะนุ่งเนี่ย จะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้น จิตใจเด็ดเดี่ยวมากเลยจะขอนุ่งแต่ในชาตินี้เท่านั้นชาติหน้าจะนุ่งผ้าทิพย์ ในที่สุดเขาก็ขายผ้านั้นได้ ในราคาห้ามาสก ห้ามาสกกันนิดเดียวถ้าเทียบกับยุคปัจจุบันคือหนึ่งบาท แล้วนำไปอนุโมทนากับเศรษฐี ก็พอดีไอ้บริวารกฐินเนี่ยทุกอย่างบริบูรณ์หมดแล้วบริวารกฐินก็จะมีอัฐบริขารต่างๆเว้นแต่ขาดอย่างเดียวเนี่ยขาดด้ายเย็บผ้าอย่างเดียวเลยโชคดีของท่านอินทบาลจริงสำหรับตัดเย็บจีวรเนี่ย ก็เลยเศรษฐีก็ได้นำเงินห้ามาสกเนี่ย เอาไปซื้อด้ายเย็บไตรจีวรเพื่อจะไปเป็นถวายเป็นผ้ากฐินเนี่ย ในการครั้งนั้นเนี่ย เกิดโกลาหลไปทั่วในหมู่ชนตลอดเทพพรหมเทวาเลยที่บนสวงสวรรค์ต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญในติณบาล